งานอะไรอยู่บ้าง
ครับช่วงนี้ช่วงนี้ก็มีกำลังถ่ายละครอยู่ครับละครผู้กองยอดรักครับเล่นกับน้องมากกี้ครับ ก็คิดว่าน่าจะ on air ประมาณปีหน้าครับแล้วก็มีเขียนบทภาพยนตร์อยู่กับทีมเดิมครับทีมที่เขียนพี่มากด้วยกัน
การถ่ายทำกองยอดรักเป็นไงบ้างคะเหมือนเรายังดูแบบไม่ค่อย น้ำหนักขึ้นเต็มอยู่เลยเพราะแบบยังดูผอมๆอยู่เลย
นี่ขึ้นมาแล้วนะครับมันขึ้นมาประมาณสองกิโลแล้วแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาเพราะตอนนี้ก็กินกินเยอะแล้วนะครับ กินเป็นปกติแล้วแต่อาจจะเป็นเพราะว่า เล่นกีฬาช่วงนี้เล่นกีฬาเยอะด้วยครับแล้วก็ ตอนไปถ่ายผู้กองยอดรักมันก็ต้องแบบผมใช้พลังงานสูง <chuckles> เพราะมันต้องแบบฝึกอะไรเหมือนที่ทหารเขาทำอะฮะมันก็มันก็จะค่อนข้างจะ burn
มีต้องต้องไปหาอะไรมาบำรุงตัวเองเป็นพิเศษไหมอะคะ
ไม่รู้จะไปบำด้วยอะไร <chuckles> ถ้าถ้ามีอะไรให้บำรุงก็ก็ดีครับก็จะพยายาม
ตอนนี้มีกะว่าจะขึ้นอีกสักกี่โลอะคะพี่เต๋อถึงจะโอเค
คือจริงๆกะว่าอีกสักสองโลน่าจะน่าจะดีครับสักโลสองโลอะไรสักสองโลอะครับน่าจะโอเคสุด ครับตอนนี้ผอมไปหน่อย
คน คนรอบข้างเป็นห่วงมากแค่ไหนคะที่เห็นเราดูผอมลง
แรกๆเขาก็เป็นห่วงเยอะนะครับแต่ก็ ก็ตอนหลังเขาก็ก็เห็นว่าเราก็ยังคงแข็งแรงดีอะครับคือมันไม่ได้ว่าผอมแต่แบบสุขภาพเสียแบบไม่มีแรงทำนู่นทำนี่แต่ว่าเราก็ยังแบบ ยังปกติอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าน้ำหนักมันลงไปเฉยๆ
ผู้ใหญ่มีทักไหมคะพี่เต๋อเหมือนแบบว่าเราดูผอมเงี้ยพอออกกล้องมันจะดูแบบไม่ค่อยดีเท่าไร
ไม่ไม่ค่อยมีทักเท่าไรนะครับครับแต่ก็มีบอกว่าผอมนะผอมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับให้ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามให้มันขึ้นอยู่ไม่รู้ทำไง <chuckles>
ตอนนี้มีไปฟิตเนสไหนคะบ้างก่อน
โอ้ยังไม่ได้ไปเลยครับเพราะว่าช่วงนี้งาน คือถ่ายละครในจันทร์อังคารพุธครับแล้วก็ผมมีถ่ายรายการเปรี้ยวปากด้วยครับเป็นพิธีกรก็คืออาทิตย์ละวันก็คือประมาณสักพฤหัสหรือศุกร์วันใดวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปต่างจังหวัดก็สองวันแล้วก็มีเขียนบทอีกครับก็คืออาทิตย์หนึ่งก็เจ็ดวันหมดแล้วอะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเลย
เขียนบทตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วอะคะพี่เต๋อ
ตอนนี้คือถ้าเป็นบทที่ร่วมทุนสร้างกับทางจีนก็รอทางจีนเขา feedback กลับมาอยู่ครับว่าว่าโอเคไหมถ้าโอเคปุ๊บก็สามารถถ่ายทำได้เลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือรออยู่ครับถ้าไม่โอเคก็ต้องมาแก้แก้ไขกันต่อ
อย่างทำงานหนักนี้ช่วงปีใหม่มีวางแผนจะไปพักผ่อนอะไรที่ไหนไหมอะคะ
กะว่าจะพักผ่อนอยู่บ้านครับเพราะว่าปีใหม่ก็เหมือนแบบ อยู่บ้านน่าจะสบายสุดนะเพราะว่าไปไหนก็คนน่าจะเยอะอะครับ น่าจะเหนื่อยก็เลยเอออยู่บ้านนอนพักกินข้งกินข้าวอะไรกับที่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
เออน่าสนใจนะครับครับคงไปแหละครับเพิ่งคิดได้เมื่อกี้ขอบคุณนะครับ <chuckles> หลังปีใหม่อาจจะไปครับ
มีเราอยาก เราอยากไปที่ไหนบ้างไหมคะพี่เต๋อแบบพักผ่อนเลย
โอ้ก็จริงๆไปไหนก็ได้หมดเลยครับทะเลก็ได้ภูเขาก็ได้เชียงใหม่อะไรก็ได้ครับอยากคืออะไรก็ได้ที่แบบที่ที่เราไม่เคยไปแล้วมันจะทำให้เราแบบเออผ่อนคลายอะไรเงี้ย
พี่เต๋อคะ
ครับ
แล้วอย่างตอนเนี้ยสภาพจิตใจของเรากลับมาเต็มร้อยหรือยัง
ก็ดีแล้วนะครับประมาณเก้าสิบได้แล้วแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
มันยังมีข่าวว่าคนรอบข้างก็ยังพยายามเป็นกาวใจให้เรากลับไปคืนดีกับพี่พีค
ใช่ใช่ครับก็เยอะเลยครับ <chuckles> ก็จริงๆมันเป็นเรื่องอนาคตนะครับผมผมขอไม่พูดถึงดีกว่าเพราะว่าไม่อยากไปวางแผนอนาคตว่าจะเป็นยังไงเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างงี้แล้วสุดท้ายถ้ามันไม่ได้เป็นแล้วเรา เราก็จะแบบ แย่กว่าเดิมอะไรเงี้ยก็ก็คิดว่าทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดว่าปัจจุบันเป็นยังไงแล้วเราสบายใจเรามีความสุขเราก็เราก็เป็นอย่างนั้นไปครับ
อย่างตอนนี้เรามีแบบคุยกันบ้างไหมอะคะ
ก็ก็มีครับมีบ้างคุยบ้าง
คุยกันทุกวันไหมคะพี่เต๋อ
ไม่ไม่ทุกวันแต่ก็คุยบ้าง
ได้เจอกันบ้างไหมคะ
เจอก็มีครับเพราะว่าต้องทำร้านด้วยกันทำร้านเอ่อร้านขนมอะครับ ก็เลยต้องมีการประชุมต้องมีการเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วความรู้สึกเดิมๆมันยังวนกลับมา
มันมันก็มันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละครับมันก็มีบ้างที่ที่ต้องรู้สึกแต่ก็เราก็ต้องพยายาม พยายามเข้าใจมันนะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอะไร
เรียกว่าทำใจได้มากขึ้น คนนะคะ
อ๋อมากขึ้นเยอะครับ แรกๆนี่เละเทะเลยครับ <laughs> ไม่แต่ว่านี่ดีแล้วดีแล้วหายแล้วครับผม